ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะหลังจากตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เก้าสองห้า เก้าหนึ่งห้านะคะ เก้าสองห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งสองสาม สี่มีเลขสี่ตัวท่านผู้ชมค่ะ นี่คือลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมต้องเข้าใจ ลาวพัฒนาจะประมาณนี้ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางสามตัว ห้าห้าสองเก้าออกเก้าหนึ่งห้าเสียดายค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสียดายอยู่เนาะค่ะเนาะ กบว่าหาสองเก้าเก้าสองหาให้แน่เนาะค่ะเนาะ ให้ไปเป็นเก้าหนึ่งห้าแต่ก็ได้อยู่แต่ก็บ่เต็มที่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า แต่ว่าเลขชนเก่าค่ะ เก่ากะมาเนาะค่ะเนาะเก่ากะมา เป็นห้าเก้า หลักร้อยเก้านะคะ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ่ายคลิปแอดจะมีตัวเลขแนวทางต่องวดให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้มามือซะก่อนว่า ตัวเลขแนวทาง สำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางสำนักนักใดเขาแน่เราจะได้ตาม ได้ แล้วก็มีข้อมูลในการตัดสินใจพร้อมเอาต่อไปอันนี้เจ๊นางเขา เข่าสองเก้าเก้าสองสปปลาวเนาะค่ะเนาะเก้าสองสองเก้าสปปลาวแล้วก็ เข่าหาเก้า ของทั่วไปนะคะ สรุปคือเจ๊นางเข่าล่าง เทิงสปปลาวเทิงทั่วไปเนาะค่ะเนาะอ่าต่อไป ตัวเลขแนวทางของเซียนจังเซียนจังเขาทั้งสองบนล่าง ห้าหนึ่งห้าเก้าห้าเก้าตัวโจเจาะเขาหาเก้าตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ ของลุงหมานลุงหมานพลาดนะคะลุงหมานพลาด ต่อไป ปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ด เลขที่ออก เก้าสองห้า เก้าหนึ่งห้า บ่มีนะคะเอาบ่เป็นหยังไปต่อเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพม เขาหาเก้าเต็มๆนะคะ เลขระว่างเขาทั้งสอง หนึ่งห้าห้าเก้า ไผหลุดหากับเก้าไว้ก็สบายเนาะค่ะเนาะ ต่อไปค่ะ ตัวเลขแนวข้างของ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นเข่าเก้าสอง เข่าเก้าสองล่าง สปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทั้งประเทศลาวเนาะค่ะเนาะที่ได้เก้าสองของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะคะ ได้เก้าสองของ เอฟ ซี ขอนแก่น ต่อไป ตัวเลขแนวทางของ ปูสุ่มเงียบเมืองหนองบัว ปูสุ่มเงียบ เก้าสองเจ็ด พลาดค่ะงวดนี้พลาดนะคะพลาดต่อไป อาจารย์สารคาม ให้มาหากับหกเข่าตรงๆคือ หาเก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข่าตรงๆคือหาเก้าเอาบ่เป็นหยังแอดจะตามให้ใหม่เนาะค่ะเนาะ แอดจะตามให้ท่านผู้ชมใหม่ จังหน่อยเพิ่นก็ส่งมาดอก <coughs> จังหน่อยเพิ่นก็ส่งมา เดี๋ยวมาตามตัวเลขแนวทาง เอ่อต่องวดของเจนางต่อเนาะค่ะเนาะ ว่าสิแม่นตัวใดท่านผู้ชมสิมักสิชอบนำบ่ ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อมึงตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเจนางต่องวดต่อเนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขแนวทาง สิเป็นตัวใดท่านผู้ชมสิมักสิชอบนำบ่นะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูด วิ่งรูดเก้ากับหก วิ่งรูดเก้ากับหก ตัวเลขชุดจับคู่นะคะตัวเลขชุดจับคู่ มีสี่แปด ห้าแปด หกแปด สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ อันนี้คือตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเจนางต่องวดเนาะค่ะเนาะ เอ่อโค้งสุดท้ายน่าจะเป็นมืออื่นตอนแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะโค้งสุดท้ายมืออื่นตอนแรกแอดจะ เน้นให้และกะจะมีชุดสองตัวเอ้ยจะมีชุดสามตัวชุดสี่ตัวพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ก็ให้ตามเลยนะคะตามเลย เอ่องวดที่แล้ว งวดที่แล้วหลักร้อย เดี๋ยวให้มือก่อน งวดที่แล้วหลักร้อยแอดให้ ห้าสองเก้า กลายเป็นเก้าเป็นหลักร้อยเนาะค่ะเนาะเน้นเก้าเก้าเป็นหลักร้อย เอาพอเป็นหยังท่านผู้ชมค่ะไปต่อ ไปต่อเที่ยวนี้แอดคิดว่า เก้าน่าจะมาหลักหน่วย เก้าน่าจะมาหลักหน่วย เอาทั้งนี้ทั้งนั้น เอาเน้นให้ เพื่อให้ไปเหตุการณ์บ้านก่อนก็ได้สี่เก้าห้าเก้า เดี๋ยวจะมาเอาเลขสามตัว สี่ตัวให้ เอ่อมือ มืออื่นตอนแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมืออื่นตอนแรกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาเลย เก้าวิ่งเก้ากับหกนะคะ ถามว่าระหว่างเก้ากับหก แอดคิดว่ามาทั้งสองตัวตัวหนึ่งสิเป็นบนตัวหนึ่งสิเป็นล่างประมาณนี้ นะคะ ตัวมึงสิเป็นบนตัวหนึ่งสิอาจจะเป็นล่าง เอาพี่น้องพิจารณามึงอีกเทื่อหนึ่ง สี่แปดห้าแปดหกแปดสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เนาะค่ะเนาะ สิแม่นตัวใด มักชอบตัวใดก็จัดบ่ มักบ่ชอบก็บ่จัดบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ เอ่อตัวเลขแนวทางกะ เข้าตัวรูดตัววิ่ง เข้าตัวรูดตัววิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเจนางเข้าตัวรูดตัววิ่งเนาะค่ะเนาะกับเข้า ล่างของทั้งสปป.ลาว นะคะ ตัวรูดตัววิ่งคือเก้า เก้าก็คือหาเก้าล่างนะคะแต่ว่าเน้นแห้งคือสองเก้าเก้าสองไปเข้าล่างของสปป.ลาว ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะไปต่อ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อโค้งสุดท้ายน่าจะเป็นมื้ออื่น แอดจะบอกท่านผู้ชมทั้งสามตัวสี่ตัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะสักมือหนึ่งมันต้องมีฟลุกมันต้องมีวาสนามันต้องมีบุญ หนุนทรงให้ได้สี่ตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ เอ่อรับชมคลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เจนางมา ก็ขอให้ผลพลาผลบุญทรงนำให้ทุกท่านทุกคนเฮงๆปังๆรับ เงินเข้ากระเป๋าทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะ สำหรับทุกมือของห้าน้อยนั้นประจำอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ